ก็หนูเชื่อ
พี่เชื่อในเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน
เออใช่เวลาเปลี่ยนคน
เชื่อว่าเวลาเปลี่ยนแล้วคนเปลี่ยนไปด้วยไหมมันอยู่ที่คนมันไม่ได้อยู่ที่เวลา เวลามันคือเป็นเรื่องของการดำเนินไปเรื่อยๆของคนแต่ไอการที่ผ่านไปเรื่อยๆของตัวคนอ่ะไม่ว่าเจอนั่นนู่นนี่มันก็ทำให้คนคนนั้นอ่ะมันอยู่ที่ว่าเขาจะเปลี่ยนไปตามสิ่งที่เขาเจอหรือเปล่า
ตอนที่เราไปถ่ายงานอย่างเงี้ยตอนที่พี่ไกด์ให้พี่แบบเป็นโปรดิวเซอร์อย่างเงี้ยควบคุมทุกอย่างมันรู้สึกยังไงมันกดดันไหม
อือฮึ กดดันสิ ก็คือพี่เขาอะสอนมาว่าการที่เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยมันต้องรู้ทุกอย่างตั้งแต่วางแผนจนไปถึงถ่าย ต้องเก็บอะไรห้ามขาดในสิ่งนี้นะสิ่งนี้นะ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันขาดไปหนึ่งอย่างที่เราไม่ได้เก็บอะก็คือมันต้องเสียเวลาไปเก็บตรงนั้นนะใหม่ แล้วก็เวลาเอามาตัดต่ออะไรเงี้ยคือมันจะทำให้เกิดปัญหาทำงานล่าช้าหรือว่าเกิดความผิดพลาดอะไรประมาณเนี้ยข่าวดี เดี๋ยว จะได้ออกไปถ่ายที่วัดใหม่
ทำไม
เพราะว่าเก็บฟุตไม่ครบ
ก็เครียดนะ แต่ก็ต้องทำให้ได้ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากต้องทำให้ได้ ก็เลยพยายามให้
ก็เลยทำไม่ได้
ไม่ก็พยายามทำให้ตัวเองไม่เครียดไง ถ้าตัวเองเครียดมันจะแบบเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเครียดด้วย ก็เลยพยายามทำให้ตัวเองไม่เครียดจะได้แบบปล่อยตามไหลไปตามน้ำ ซื้อติม ทำอะไรอ่ะ
โอเคนะ
พี่ทิพย์ส่งให้นะ
อะไรอ่ะ
ความลับอะ
เอางี้ดีกว่าขอประสบการณ์ล่าสุดเลยที่มึงสามารถฮึบตัวเองได้ที่ไปเจอลูกค้า
อ๋อคือเหตุการณ์คือแบบเขาบีบไปบีบงานกันเองแล้วแบบเขาคุยไม่รู้เรื่องด้วยความที่แบบว่าเราต้องทำเวลาด้วยส่วนหนึ่งเราเป็นแบบว่าเป็นคนถ่ายพอแบบเจอแบบคือแบบมันไม่โอเคอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าเราแสดงอะไรออกไปอ่ะมันจะเป็นแบบผลลบทั้งเรากับลูกค้าด้วยแล้วก็ฝั่งของ production ของเราด้วยอะไรเงี้ยก็เลยต้องแบบว่าเก็บอาการแบบเยอะที่สุด
เออ
ครับ
ให้พี่พูดจุดเด่นของแต่ละคน ไล่จากพี่เฟิร์สก่อนอาวุโสสุด
ไอ้เฟิร์สเหรอไอ้เฟิร์สเนี่ยมันเป็นคนที่พี่เอาตรงๆนะตอนแรกๆพี่ก็ยังชั่งใจอยู่ว่าพี่จะเอามันมาทำงานด้วยไหมแต่พอเอิญว่ามันมาทำปุ๊บเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันเป็นคนที่รู้มุมกล้องด้วยการถ่ายครั้งแรกอะที่เราเจอกันอะมันคือถ่ายสองกล้องไง แล้วทีเนี้ยการ move การดูมุมการหลบมุมของแต่ละกล้องอะคือไอ้เฟิร์สเนี่ยเป็นคนที่รู้แล้วก็มันสามารถที่เปลี่ยนได้พี่ก็รู้สึกว่าโอเคแล้วก็เป็นคนที่เร็วเรียนรู้ไวจากที่ถ่ายอย่างเดียวแต่ตอนนี้ตัดไปแล้ว แป้งเป็นคนที่เก่งในเฉพาะด้านของตัวเองพี่สังเกตเห็นตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่มาฝึกงานแล้วมันเป็นคนที่ถนัดไปทางสายงานกราฟิกมากกว่าเหมาะสมและเป็นคนที่สามารถที่จะ control อะไรได้อย่างเช่นทำไมพี่ไว้วางใจให้ออกไปคุมงานเองออกไปถ่ายงานเองเพราะพี่เชื่อว่าแป้งสามารถแก้ปัญหาหน้างานได้สามารถที่ทำให้ทุกคนน่ะมีความร่วมมือกันแก้ปัญหาที่จะผ่านอะไรหลายอย่างที่เจอหน้างานได้ ไอ้นายเหรอ <laughs> ไอ้นายอ่ะมันเป็นคนเก่งมันเก่งในรูปแบบของมันอ่ะมันเก่งในสิ่งที่มันถนัดแต่มันแค่ผิวเผินอ่ะมันดูเหมือนมันไม่ค่อยใส่ใจในการทำงานนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นคนใส่ใจนะถ้าจำไม่ผิดก็คือตอนที่ฝึกงานอ่ะพี่ให้มันจับกล้องทั้งที่มันไม่เคยจับกล้องเลยให้ถ่ายรูปถามว่างานสำคัญไหมสำหรับพี่สำคัญนะการถ่ายภาพเบื้องหลังแล้วไปลงเพจขององค์กรอ่ะสำคัญนะซึ่งมันทำออกมาได้ดีนะมันตรงกับสิ่งที่พี่ต้องการอ่ะมันอาจจะฟุกก็ได้ตอนแรกพี่ก็อาจจะคิดอย่างนั้นแต่มันก็ทำออกมาได้ดีมันเป็นคนที่ทำงานดี
เปรียบเทียบพี่ไกด์เป็นหนึ่งอย่างสิ่งของใช่ไหมสมุดบันทึก เพราะว่าพี่ไกด์อ่ะเวลาจะรับเด็กฝึกงานใช่ไหมหรือว่าคนทำงานอ่ะเข้ามาทำงานในที่เนี้ยเขาจะจำรายละเอียดถ้าเจอครั้งแรกนะจะจำรายละเอียดคร่าวๆก่อนแบบศึกษานิดนึงแต่พอมาได้เจอตัวจริงแล้วก็ได้มาอยู่ด้วยกันอ่ะเขาจะเก็บรายละเอียดของทุกคนหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่านิสัยส่วนตัวของเราอ่ะเขาจะรู้หมดว่าเราเป็นคนยังไง ค่ะ
โซฟา
ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันนอนสบายอยู่ด้วยแล้วสบายไง
เปรียบกูเป็นโซฟาแล้วมึงนอน กูไม่ตายอ่ะ คำเดียวเลย
ไม่ก็มันอยู่ด้วยแล้วมันสบายไงมันแบบ
อ๋อ
มันปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีพี่อีกคนเพราะว่าหนูเป็นลูกคนเดียวไงหนูไม่มีพี่หนูก็เลยได้ความสบายใจตรงนี้
อ่าอ่า อ่า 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 เออ
เป็นรถนะ
ทำไมวะ
มันรู้สึกว่าตอนเฟิร์สยังไม่ได้ทำงานอย่างเงี้ยเฟิร์สรู้สึกว่าเฟิร์สอยู่แต่แบบในห้องไม่อยากไปทำงานอะไรเงี้ยแต่พอแบบมาทำงานจริงๆแล้วอะไรเงี้ยที่เปรียบพี่เหมือนรถเพราะว่ามันเดินทางทำงานไปเรื่อยอะแล้วก็มันได้เจออะไรหลายอย่าง คือแบบมันก็เป็นความหมายของแบบของรถอยู่แล้วว่าแบบว่าเราจะต้องแบบไปนู่นไปนี่ไปเจออะไรอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
มึงไม่ต้องจ้องมันขนาดนั้น
โอ้ย
มันก็เขินเป็น
เออจะแดกหัวกูไงไอ้สัตว์
แล้วพี่ว่าแต่ละคนอ่ะ
โอ้
ควรพัฒนาตรงไหน
ถ้าไอ้เฟิร์สเนี่ยเรื่องของการพัฒนาคือพี่ว่าควรพัฒนาคือเรื่องของการถ่ายเรื่องของมุมหรือว่าเรื่องของการปรับในเรื่องของแสงเรื่องอะไรเนี่ยอาจจะมีนิดนึงแต่อันอื่นพี่ไม่ติดเพราะเฟิร์สมันพัฒนาตัวเองอยู่แล้ว แป้งเหรอแป้งน่าจะ ไม่มีนะไอ้แป้งไม่มีนะเพราะไอ้แป้งมันเป็นคนที่เข้าใจในงานแล้วก็ทำงานออกมาได้โอเคมันมีความคิดของมันอยู่บางทีอาจจะขัดกับความคิดพี่แหละแต่พี่ก็ต้องยอมมันอ่ะไม่ใช่ว่ายอมคือบางครั้งอ่ะมันสามารถมีเหตุผลที่มาหักล้างเหตุผลพี่ได้แต่ในเรื่องของกราฟิกอันนี้พี่รู้ต้องไปคุยพี่เจมเอง คือนายเนี่ยมันก็มีดีของมันทุกอย่างแต่สิ่งที่มันควรพัฒนาเรื่องของสิ่งที่ต้องรับผิดชอบโดยเฉพาะหน้าที่ที่ใหญ่ๆที่ต้องรับผิดชอบอย่างเช่นการเป็นโปรดิวเซอร์ co-producer สิ่งที่ต้องรู้สิ่งที่ต้องจดจำสิ่งที่จะต้องคอยแจ้งคอยบอกกับลูกทีมคอยบอกกับช่างภาพคือพวกนี้มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการออกหน้างานหรือว่าออกหน้าเซตคือด้วยที่ว่าเราอ่ะเป็นผู้นำเราจะต้องรู้ทุกอย่างโดยเฉพาะการคุยกับลูกค้าลูกค้ามาถามเราจะใช้คำว่าหันหน้าไปมองหันหน้าไปมองอย่างนี้ไม่ได้เราต้องสามารถตอบเขาได้ฉะนั้นอ่ะการเป็นโปรดิวเซอร์คุณจะต้องรู้ทุกอย่างคุณสามารถตอบได้ทุกอย่างนายมันควรต้องแก้ตรงนี้ มันจะต้องจำอะไรต้องใส่ใจมากกว่านี้ แช่มีไหม
ใช่ใช่คน
แช่ตัวเหม็นแช่ตัวเหม็นพี่ค่อนข้างที่ไม่ค่อยโอเคก็ตอนแหละตัวเหม็น
เดี๋ยว
คำถามสุดท้าย นิยามคำว่าลูกค้าคือพระเจ้าสำหรับคุณคืออะไร
สำหรับหนู บางทีลูกค้าก็ไม่ใช่พระเจ้าเสมอไปอะ
เดดเคเพราะอะไรวะ
เพราะว่าเขาเป็นคนจ้างเราแต่ว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรรุนแรงอะขอไม่ร่วมงานด้วยดีกว่า
สรุปคือคำว่าลูกค้าคือพระเจ้าใช้กับมึงไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่
โอเค
พี่ไกด์จะพูดเสมอว่าลูกค้าไม่ใช่ทุกอย่างลูกค้าก็เหมือนเพื่อน
อืม
ลูกค้าก็เหมือนพี่น้องถ้าเกิดเวลาเขาให้งานมาถ้าเกิดเราอยากทำถ้าเรามองเขาเป็นพี่น้องหรือเขามองเราเป็นพี่น้องเราก็จะอยากทำงานกับเขา
อืม อืม
แต่ถ้าเขามองเราเป็นแค่ลูกจ้างเขาก็จะทีตกับเราไม่ดี
อืม
ทำให้แบบเราอาจจะไม่อยากทำงานกับเขาก็ได้อย่างเงี้ย
อืม ไม่ใช่ว่าคิดไม่ดีเขาหมายถึงว่าเขาอาจจะมองว่ากูจ่ายเงินแล้ว เขาจะทำอะไรก็ได้ซึ่งในกระบวนการการทำงานของเรามันมีอยู่ถูกไหมล่ะ
ใช่ ถูก
สรุปคือสำหรับมึงคำว่าลูกค้าคือพระเจ้าใช้ได้ไหม
ไม่ได้อะ
ไม่ได้
เฉยๆนะ
ทำไมวะ
เพราะว่าก็อย่างที่แป้งหวานกับน้องนายคือบอกลูกค้าไม่ใช่ทุกสิ่งเราอาจจะทำงานให้เขาจริง
อืม
เราไม่ได้ไปทำกับเขาในฐานะแบบลูกจ้างกับเจ้างานอะไรเงี้ย
คือเอาง่ายๆก็คือมึงพยายามเปรียบเทียบว่าเราไม่ใช่เป็นลูกน้องของเขาอยู่ในบริษัทที่จะต้องกินเงินเดือนเขา
ใช่ ใช่
แต่เราทำงานในระบบของเราแล้วก็
ใช่
เราไปทำงานให้เขาเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้ระบบของเรา
ใช่ ใช่
ใช่ไหม มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาบ้าง
ใช่ แค่นั้นเลย
สรุปคือเขาว่าลูกค้าคือพระเจ้าใช้กับมึงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้